สักองค์เถอะนะ
แต่ผมก็มีแต่100 ปี
อ๋อไม่ใช่ 118สิไม่มีว่าจะพามาดูในส่วนของรุ่น118ปีที่เป็นพระเก๊กับพระแท้นะพี่นะเผอิญไม่มีตัวเก๊มาก็เลยไม่ได้หยิบยกมาอาจจะฟังไม่เข้าใจถ้าเห็นเฉพาะตัวแท้นะพี่นะเพราะว่าตัวแท้ดูยังไงก็แท้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเห็นงานเก๊ก็จะได้ประกอบกันเข้าไปด้วยก็จะได้เข้าใจง่ายนะพี่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้มีในส่วนของพี่ที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับว่า118ปีมีเก๊เยอะจังเราเล่นกันแบบไหนนะพี่นะผมจะพยายามอธิบายในส่วนที่มีเพราะว่าถ้าองค์ไหนไม่มีมันพูดยากนะพี่นะถ้าองค์ไหนไม่มีมันจะพูดยากขอบพระคุณครับพี่
ประติมากรรม
KAM นะพี่นะได้รับพระแล้วครับสวยครบทุกองค์ขอบพระคุณจ้านะพี่นะ300 บาท เผอิญองค์เก๊ไม่มีปกติมันจะมีอยู่เพราะว่าอะไรเพราะผมเคยซื้อมาไว้นานแล้วเอาไว้เพื่อให้ดูแต่ทีนี้มันนานแล้วนะพี่นะมีไหม
เจอแต่25 เคสที่นายเคยมาตั้งนาน
โอ้ไม่เจอเหรอ โอเคเข้ากับสถานการณ์ดีมากใช่เสียดายไม่มีแต่เอาเดี๋ยวโอเคยังไงก็จะขออนุญาตพี่ KA ไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับรุ่นนี้องค์นี้จะขออธิบายในส่วนของเดี๋ยวขอแคปหน้าจอไปก่อนขออนุญาตใช้องค์นี้เป็นองค์ครูเลยแล้วกันนะพี่นะผมจะพามาวันนี้อาจจะพามาศึกษาไปทีละพิมพ์ทีละบล็อกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าผมมาศึกษาวันเดียวหมดทุกบล็อกทุกพิมพ์ผมคงไม่ต้องทำอะไรแล้วนะพี่นะเพราะฉะนั้นผมก็จะพาดูพาศึกษาไปวันละบล็อกวันละพิมพ์ไปในส่วนของการดูในส่วนของ118ปีที่ลือกันนักกันหนาว่ามีเก๊นะพี่นะ <laughs> จริงๆขออนุญาตอธิบายให้พอเข้าใจเป็นคร่าวๆไปก่อนในส่วนของสายอนุสรณ์เรานะพี่นะก็จะมีเก๊ทุกรุ่นตั้งแต่100ปียัน122ปีมีเก๊ทุกรุ่นไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันเป็นมนต์เสน่ห์ของพระนะพี่นะถ้าไม่มีพระเก๊แสดงว่าสายเราไม่ดังคนเขาไม่เอาไปทำนะพี่นะมันจะทำให้ เราไม่มีมูลค่านะพี่นะเพราะฉะนั้นคนที่เขาอยากจะ ทำเก๊ขึ้นมาเพราะว่าเขาเห็นว่าสายเรามีมูลค่านะพี่นะเป็นองค์ดาราเลยดีไหมเอ่ยโอเคเดี๋ยวจะลองพิจารณาดูสวัสดีครับพี่มันเกินพอดีผมเสียดายมากผมไม่มีตัวอย่างงานเก๊ จริงๆมันเคยมีอยู่มันหายไปแล้วผมเสียดายมากเลยจะอธิบายองค์เดียวไม่เป็นไรเดี๋ยว พระมีราคาจึงมีเก๊ใช่ครับผมถ้าพระไม่มีราคาจะไม่มีเก๊เพราะว่าไม่รู้เขาจะทำมาเพื่ออะไรต้นทุนงานเก๊ก็ 30-40 บาทอยู่เหมือนกันมาวันสวัสดีครับท่านพี่หนูไม่เจอกันนานนะพี่นะโอเควันนี้เดี๋ยวจะมาฟังให้ดีเด้อตั้งใจฟังให้ดีต่อจากนี้ไปขออนุญาตออกตัวไปก่อนนะในการที่ผมจะบอกจุดชี้เป็นชี้ตายจุดจ่ายตังในส่วนของทุกอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นสไตล์ของผมเองนะเพราะฉะนั้นในส่วนของพี่ท่านไหนที่ไปศึกษาจากครูบาอาจารย์ไหนมาก็แล้วแต่ไม่ผิดไม่เพี้ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะพี่นะเพราะฉะนั้นศึกษากันได้ศึกษาไม่หลายอย่างก็ดีนะพี่นะ ถ้ำชาไม่มีโค้ดด้วยเลยถ้ำชามีทั้งหมด3แบบ ต่อโค้ดบัวตูมต่อโค้ดบัวบานแล้วก็ไม่ได้ต่อโค้ดผมเคยอธิบายไปในส่วนของรุ่นที่ไม่ได้ต่อโค้ดแล้วเดี๋ยวจะเสริมให้หลังๆนะเบื้องต้นเอาองค์นี้ไปก่อนนะพี่นะมาวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันในส่วนของอนุสรณ์118 ปีนะพี่นะหรือว่าที่เราเรียกกันว่ารูปเหมือนนะพี่นะผมจะพามาดูในส่วนของพระเก๊และพระแท้ในองค์เดียวกันแต่เผอิญผมมีองค์เดียวมันก็เลยไม่สามารถที่จะให้เห็นองค์เก๊ได้แต่ผมจะอธิบายให้พอเห็นภาพถ้าพี่ท่านไหนดูตามผมทำความเข้าใจตามผมจะพอเห็นภาพนะพี่นะตั้งใจฟังให้ดี เบื้องต้นนะพี่นะการเล่นรูปเหมือน118 ปีอันนี้ไม่ได้แยกบล็อกนะ จะไม่ได้แยกบล็อกให้จะเป็นการชี้แจงในการดูเก๊แท้เท่านั้นพอนะพี่นะอันดับแรกให้ดูที่ขอบกระจก ด้านบนนี้เขาเรียกว่าขอบกระจกพระ อันนี้เป็นที่ผมเล่นนะ ที่อื่นจะเล่นแบบไหนผมไม่รู้เอาเป็นว่าผมเล่นตามผมรับรองวัดสากลแน่นอนไปไหนก็แท้เนี่ยแต่ที่อื่นจะเล่นแบบไหนผมไม่รู้อย่าเอาผมไปอิงกับใครแล้วก็อย่าเอาผมไปพิงกับใครผมไม่อยากมีปัญหากับใครนะครับออกตัวไปก่อนเลยสวัสดีครับท่านพี่กบแต่เชื่อผมเถอะว่าถ้าเล่นตามผมสากลแน่นอนแท้แน่นอนแท้ไหนไปไหนก็แท้ตลอดให้ดูที่ขอบกระจกพยายามดูที่ขอบกระจกบางๆขอบกระจกบางๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่าขอบกระจกบางๆเห็นไหมขอบที่เป็นสี่เหลี่ยมตีเนี่ย จะขาดจะหายไปมันขึ้นอยู่กับแม่พิมพ์สะอาดไม่สะอาดนะแต่เบื้องต้นให้ดูเล่นขอบบางๆอย่าไปเล่นขอบหนาๆงานเก๊จะขอบหนาฟังให้ดีนะตัวเก๊จะขอบหนา ขอบหนาประมาณเท่าข้างบนเนี่ยประมาณ3 เท่าเลยล่ะพูดได้เห็นภาพเลยจะหนาเป็น3 เท่าเลยเป็นสันเป็นคูขึ้นมาเลยแต่ของแท้ขอบจะบาง อยู่ประมาณนี้หรืออาจจะเหลื่อมกว่านี้นิดนึงไม่ผิดนะนิดเดียวแต่ถ้าเกิดว่าหนาเตอะเลยนะอันนั้นมีโอกาสเก๊สูงมากต้องดูอย่างอื่นประกอบเลยแหละถ้าจะเป็นไปได้ถ้าตัวเองไม่ชำนาญพอรีบวางเลยถ้าขอบกระจกหนาๆอย่าไปเล่นอันดับแรกให้ดูขอบกระจกก่อนในส่วนของรูปเหมือน118 ปีนี่ขอบกระจกตัวนี้แหละสี่เหลี่ยมที่เขาตีกรอบอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าขอบกระจกเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจสอบถามเพิ่มเติมได้ไม่อยากให้งงกันอันดับแรกให้ดูขอบกระจกก่อน ส่วนหน้าตาไม่เกี่ยวบางองค์ก็กดชัดบางองค์ก็กดไม่ชัดนะ แล้วทีนี้ ดูเนื้อ ในส่วนของ118 ปีพยายามเล่นเนื้อฉ่ำๆถ้าเป็นเนื้อขาวแก่ปูนก็ไม่ผิดนะถ้ามีบล็อกมีพิมพ์ลงแต่เบื้องต้นถ้าเกิดว่ายังไม่มีความชำนาญพอให้พยายามเล่นในส่วนขององค์ที่มีความฉ่ำๆเหลืองๆยิ่งสีผึ้งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นในส่วนของรูปเหมือน118 ปีหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในส่วนของ118 ปีพยายามเล่นที่มีสีผึ้งฉ่ำๆเหลืองๆแบบนี้ นี่เป็นอันดับที่2ในการสังเกตดู สุดท้ายเลยเหมือนจะเร็วนะเหมือนจะง่ายแต่จะเร็วหน่อยงงหรือเปล่า เหมือนจะดูง่ายๆนะแต่จริงๆยากนะบอกไว้ก่อนเลยนี่ ด้านหลังไม่ใช่ สาระสำคัญนะด้านหลังให้ดูแค่พื้นผิวออกโซนเหลืองๆก็โอเคแล้วโอเคทีนี้หาอะไรหนู ทีนี้มาดูตรงนี้อันนี้จะเป็นจุดจ่ายตังในส่วนของรูปเหมือนนะ อธิบายเห็นเลย จุดเดียวในการจ่ายตังแล้วก็สามารถวัดเก๊แท้ได้เลย ขอบกระจกโอเคเป็นองค์ประกอบถ้าขอบหนาๆวางอย่าไปเล่นขอบแบบเนี้ยขอบด้านบนเนี่ย สุดท้ายให้ดูตรงนี้ เขาเรียกว่าตรงที่ เนี่ยช่อตรงนี้วิ่งมาชนกันแล้วจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรตรงเป็นตัวรัดกลมๆไว้เนี่ย เขาเรียกอะไรนะกลมๆรัดอยู่ตรงนี้ได้ครับนี่ ให้สังเกตดูเส้นขอบตรงด้านในที่เป็นช่อดอกฟังให้ดีนะอันนี้สำคัญเลยนะสำคัญตรงนี้นะจุดจ่ายตังค์สำหรับรุ่นนี้กลับบ้านไปส่องดูที่บ้านได้เลย ให้สังเกตดูขอบด้านในอย่าไปดูด้านนอกเห็นปลายไม้ผมไหมโอ้ยผมอยากมีกล้องดีๆอย่างเขาได้จะซูมลงมาให้ดู ปลายช่อตรงนี้ที่เป็นเส้นเนี่ย เขาจะเป็น smooth ลงมาเลยเห็นไหม ให้จินตนาการตามผมนะเป็นเหมือนเส้นโค้งอ่ะ เขาจะเป็นเส้นโค้งระดับเดียวกันสวยงามมาเลย ผ่านตรงที่เขามีช่องลัดเขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะตรงที่เขาเป็นเป็นคล้ายๆเป็นข้อเป็นป้อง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 อยู่ตรงเนี้ยให้จินตนาการตามผมนะ ถ้าพระแท้เนี่ยเขาจะมีการแกะ smooth ไหลยาวหากันได้เลยอันนี้สำคัญนะ หลอดบ้างครับไม่รู้อ่ะตามนั้นเลยหลอดตรงนี้แหละพี่บ้างก็บ้างโอ้ยหลอดสายไหนเนาะนี่หลอด <laughs> ให้ดูตรงนี้ ถ้าของเก๊นะถ้าของเก๊ถ้าพระเก๊นะพูดง่ายๆเส้นตรงนี้จะวิ่งแหลมไปเลย จะวิ่งแหลมเข้ามาแล้วจะมาชนกลางๆไอ้ตัวสายรัดตรงนี้เลยขออนุญาตว่าบ้างแล้วกันนะหลอดบ้างแล้วกันนะหลอดบ้างตามพี่เขาแหละ จะวิ่งมาชนตรงนี้แล้วตัวบ้างกลมๆเนี่ยมันจะใหญ่ ใหญ่ใหญ่ครอบไอ้ตัว สูงตรงนี้เลย นี่เขาเรียกอะไรนะผมก็พูดไม่ออกภาษานะพี่นะนี่ ถ้าเป็นพระแท้เขาจะ smooth แบบนี้เลย ถ้าเป็นพระเก๊จะวิ่งมาแล้วมาชน แล้วตัวรัดตรงเนี้ยเขาจะใหญ่ ใหญ่เพราะว่าตรงนี้เขาวิ่งมาชนนี่นึกภาพออกไหม พอเข้าใจไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ก่อนผมไม่อยากให้เดินผิดทางกันไม่อยากให้เดินหลงทางกันนะ เพราะว่าหลายท่านมาสอบถามผมมากเลยผมจะอธิบายเห็นภาพเลย เดี๋ยวจะอธิบายเห็นภาพไปเลยจะได้เล่นกันทีเดียวยาวๆไปเลยนะจะได้ไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวใจเย็นนะ มันเป็นความรู้ของพี่แหละ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่จะทำให้ดูเห็นไหม ผมไม่ได้จบสถาปนิกนะแต่ผมจะพยายามให้พี่เข้าใจ ให้ดูช่องตรงนี้ให้ดี ช่องตรงที่ผมบอกเนี่ยเส้นขอบที่วิ่งมาชนกันเนี่ย ตรงนี้เลย ปลายไม้ผมเนี่ย เห็นไหม ถ้าเขาเป็นแบบนี้ ตรงที่เป็นป้องเป็นป้องพี่เขาน่ะ ถ้าเขา smooth slope หากันแบบนี้ อันนี้ถือว่าปกติถือว่าเป็นพระแท้เล่นได้นะนี่ฟังให้ดี ทีนี้ผมจะให้ดูในส่วนของพระเก๊ว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะมาดูองค์เดียวจบเลย นี่ถ้าเป็นพระเก๊จะเป็นแบบนี้เลยมีกี่ป้องอ่ะ3 ป้องใช่ไหมลูก
ใช่ครับพ่อ
นี่2ให้ดูด้านในเลยฟังผมให้ดี พระเก๊ต้อง smooth เหมือนสายรุ้งวิ่งมาแบบนี้เลยไม่มีอะไรสะดุดดูเป็นธรรมชาติเลยส่วนพระเก๊จะเป็นแบบนี้นี่ พระเก๊จะวิ่งมาแล้วมาชนไอ้ตัวรัดเมื่อกี้ที่ผมบอกน่ะที่เป็นข้อน่ะแล้วข้อเขาจะใหญ่แบบเนี้ย อันนี้ผมวาดให้ยูโอเวอร์หน่อยจริงๆมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้หรอกแต่วาดให้เห็นภาพพอพี่หยิบสององค์มาเทียบกันพระแท้ก็จะเป็นวงสวิงสวยงามเลยจะไม่มีป้องอะไรที่โผล่ขึ้นมาเลยเขาจะเป็นเหมือนขีดตรงๆมาแบบนี้ถ้าพระเก๊จะวิ่งมาชนเลยจะเป็นแบบนี้เลยเข้าใจกันไหมเอ่ย อันนี้เก๊ด้านล่างนะด้านบนแท้เดี๋ยวจะเขียนให้ดู แท้อันนี้เก๊ โอเค แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปดูกันเอาเองที่บ้าน ด้านล่างเป็นเก๊ด้านบนเป็นแท้นะพี่นะถ้าเส้นตรงข้อที่เป็นป้องเป็นป้องเป็นแบบนี้อ่ะ เป็นด้านบนเล่นเลยถ้าเป็นแบบด้านล่างวางเลยนะครับเก๊100%เลยผมอาจจะวาดไม่ค่อยเก่งนะเพราะว่าผมไม่ได้จบสถาปนิกมา เดี๋ยวจะวาด ให้พอเขาโครงดีกว่า น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคเก๊คือปลอมจะบวมนั่นแหละปอกจะบวมใช่ไหมผมอธิบายไม่ก็ถูกนะประมาณนั้นเลยถ้าเห็นภาพถ้ามีองค์เก๊ผมอธิบายถูกเลยประมาณนี้ นี่แหละจุดเดียวเปลี่ยนโลกเลย จุดเดียวเปลี่ยนโลกเลยครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็น smooth ลงมาดีๆแบบนี้เลยถ้าเป็นงานเก๊ที่แบบจะป้องใหญ่ขึ้นมาจนผิดสังเกตแล้วตัวขอบเขาจะเป็นแหลมแหลมเพื่อที่จะวิ่งชนเข้าไปหาป้องตรงนั้นใช่ใช่ครับผมตัวเก๊ป้องจะบวมถูกต้องครับเข้าใจถูกต้องอาจจะใช้ภาษาไม่เหมือนกันนะอันดับแรกให้ดูขอบกระจกก่อนส่วนหน้าตาไม่ต้องไปดูขึ้นอยู่กับแม่พิมพ์เขาสะอาดแค่ไหนเท่านั้นเองส่วนมากจะไม่ค่อยสวย118ปีนี่แหละให้ดูตรงนี้เลยจบเลย ถ้าสมมติแบบนี้เล่นได้เลยนะจดจำตำแหน่งแบบนี้ให้ดีถ้าเป็นเข้าวงสวิงสวยๆงามแบบนี้เล่นได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ผมวาดรูปให้ดูเมื่อกี้นะพยายามหนีให้ห่างนะ